แม่ว่าจะอุ่นกับข้าวนะลูกแต่มันเป็นภาษาอังกฤษแม่ทำไม่เป็น
ใช้ไม่เป็นแม่ก็ควรถามไม่ใช่มาใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้กลับบ้านนอกของแม่ไปเลยไป
โอ้ยหยดแม่เจ็บ
แม่ นี่คุณทำอะไรแม่ผมเนี่ย
ก็แม่ของคุณน่ะทำแต่ข้าวของเสียหายเนี่ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ฮัลโหลครับแม่ ครับแม่คิดถึงคุณแม่ครับ ฮะมาเลยครับแม่มาเลยมาเลยคิดถึงครับ โอเคครับแม่ ครับ
จะมาทำไมเนี่ยมาทีไรก็เดอเดอดาดาเดี๋ยวก็ขายหน้าเขาอีก
โอเคครับบ๊ายบายครับแม่
เป็นไงบ้างคะใครโทรมาคะเนี่ย
อ๋อแม่ เออเธอเดี๋ยวแม่จะมานอนค้างที่นี่นะสองสามวัน โอเคเนาะ
ได้ค่ะ
อืม ก็ เดี๋ยวว่ามาก็ โอเคเนาะไม่มีปัญหา อืมใครมา เดี๋ยวเราไปดูเองแล้วกัน เอ้าแม่ ทำไมมาไวจังเลยอ่ะผมคิดว่าแม่จะมาพรุ่งนี้ซะอีก
ตอนที่แม่โทรหาลูกอะแม่อยู่ปากซอยแล้วอ้าวแล้วนี่หยดอะอยู่ไหนล่ะ
อืม
สวัสดีค่ะแม่
อ้าวสวัสดีจ้ะลูกไหนลูกสะใภ้แม่อือหือยังสวยเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะแม่
วันนี้กินข้าวกลางวันกันหรือยังนี่แม่เอาของโปรดเองมาฝากด้วยนะ
โหจริงเหรอแม่ งั้นเดี๋ยวไปนั่งข้างในกันก่อนดีกว่าแม่ไป เดี๋ยวผมยกให้นะครับ
นี่ไงของโปรดลูกเลยนะ ปลาร้าเนี่ยแม่ตั้งใจมาฝากลูกเลยนะ
ฮะปลาร้าอี เหม็นน่ะ
เหม็นอะไรกันหอมจะตาย นะลูกนะ
ขอดูหน่อยแม่ อืมต้องเป็นฝีมือของยายแป้นแน่ๆเลยแม่ใช่ไหม นี่คุณรู้ป่ะผมเนี่ยเกิดมาพร้อมกับฝีมือปลาร้าของยายแป้นเลยนะโอ้โหอร่อยที่สุดในโลกเลย
นี่คุณกินปลาร้าด้วยเหรอคะ
กินสิคุณโอ้โหปลาร้าบ้านนอกเนี้ยหอมกว่าปลาร้ากรุงเทพเยอะเลย
ยังไม่พอนะแม่ยังมีของโปรดที่ลูกชอบอีกเยอะแยะเลย
โหนี่แม่จะเอาอะไรมาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ก็ของชอบลูกแม่ทั้งนั้นทำไมแม่จะไม่เอามาล่ะ
โถแม่หยกเขาไม่กินอะไรแบบนี้หรอกมีแต่พวกเราอ่ะชอบกิน ไม่เป็นไรเนาะ
ถ้างั้นก็ต้องลองกินมามาลูกเอ้ยเดี๋ยวแม่จะจัดใส่จานให้รับรองจะติดใจ มามาลูกกินข้าวกัน ไปลูก
เอ้าเธอจะไปไหนมากินข้าวด้วยกันก่อน
อืมไม่ดีกว่าค่ะพอดีว่าจะไปกินมาม่า อีปลาร้ายังไม่พอยังมีกองทัพอาหารบ้านนอกอีก ฉันจะบ้าตาย
ครับแม่โอ้ <laughs> น่ากินจังเลยนะแม่นะผมกินบ้างผมกินบ้างเอาไหนแม่อันนี้
นี่มะเขือเทศมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
กินอะไรเนี่ยคุณ
อืมไม่รู้สิกลิ่นไม่ไหม้อ่ะ
เธอหรือว่าไฟไหม้
เฮ้ย งั้นเราลงไปดูกันเถอะป่ะ
ตายแล้วแม่ทำไมควันถึงขโมงขนาดนี้อะ
อ่ะตื่นกันแล้วเหรอนี่มาดูสิแม่ปิ้งปลาน่ากินเชียร์
ฮะปิ้งปลาแม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวชาวบ้านเขาว่าเอาได้อะ
อ่ะทำไมต้องว่าด้วยที่บ้านแม่ก็ปิ้งปลาแบบนี้กันทุกบ้าน
แต่นี่มันกรุงเทพนะคะแม่ไม่ใช่บ้านนอกคอกนา นี่คุณไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยเหรอ
เออแม่ครับที่นี่เราทำอาหารในครัวนะครับแม่เดี๋ยวเราไปทำกันในครัวนะครับ
โอ๊ยไม่เอาหรอก ครัวเล็กนิดเดียวปิ้งในครัวควันก็เต็มบ้านนะสิปลามันต้องปิ้งที่โล่งๆแบบนี้แหละเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เอ้าคุณไม่กินอะไรรองท้องหน่อยเหรอคะ
ไม่อ่ะผมรีบ เออแล้วแม่อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้สิคะพอดียังไม่เห็นเลยตั้งแต่เช้าอ่ะ
เออผมสายแล้วยังไงผมฝากแม่ด้วยแล้วกัน
แม่อีกแล้วแน่ๆเลย
ว่าไงวะ
แม่นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
แม่ว่าจะอุ่นกับข้าวนะลูกแต่มันเป็นภาษาอังกฤษแม่ทำไม่เป็น
ใช้ไม่เป็นแม่ก็ควรถามไม่ใช่มาใช้อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้กลับบ้านนอกของแม่ไปเลยไป
โอ้ยโยนแม่เจ็บ
แม่ นี่คุณทำอะไรแม่ผมเนี่ย
ก็แม่ของคุณน่ะทำแต่ข้าวของเสียหายเนี่ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
แต่คุณก็ไม่ควรทำร้ายแม่ของผม เพราะเขาคือแม่ของผมไง ผมอดทนกับคุณมานานแล้ว คุณไปเถอะ
ไม่นะคุณก็ฉันไม่ได้ผิดอ่ะคุณจะมาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ใจเย็นๆนะลูก อย่าถึงขั้นต้องเลิกกันเลย
งั้นถือว่าครั้งเนี้ยผมให้โอกาสคุณ แต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนนิสัยอย่างเงี้ย เราก็เลิกกันเถอะ แม่ไป